เรามาดูเรื่องโปรตีนแบบเน้นๆกันดีกว่าโปรตีนเนี่ยกับส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยทำไมเขาถึงพูดโปรตีนโปรตีนโปรตีนเยอะจังโ,โปรตีนเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบของสมองเราด้วยหัวใจด้วยโปรตีนเนี่ยสำคัญต่อการกลไกการซ่อมแซมเนื้อเยื่อของหัวใจส่วนสมองเนี่ยช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้นโดยเฉพาะในส่วนของอารมณ์แล้วก็การผ่อนคลายความกระปี้กระเป๋า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารับโปรตีนไม่เพียงพอเราจะหน้าซิสๆิเหมือนของเข้าโดนของมันจะไม่กระปี้กระเป๋านั่นเองโปรตีนเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะต่อการสร้างภูมิต้านทานของกระเพาะอาหารด้วยแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยสุขภาพดีเพราะว่าผิวหนังเราก็ประกอบไปด้วยโปรตีนเยอะมากๆโปรตีนเนี่ยช่วยอะไรกับผมทำให้เส้นผมแข็งแรงไม่หลุดร่วงง่ายผมของเราก็คือเส้นโปรตีน โปรตีนเนี่ยเอฟเฟกต์ไรต่อตาองค์ประกอบสำคัญต่อเซลลเลียนตาและช่วยซ่อมแซมเซลล์ประสาทตาในกรณีการเกิดโรคจอภาพเสือ่อมเนื่องจากอายุคนที่อายุมากขึ้นประสาทตาจอตาเสือ่อมก็ต้องการโปรตีนเนี่ยเพื่อไปเสริมสร้างอาวัยวะต่างๆโปรตีนเนี่ยคือการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอโดยเททรูเนี โปรตีนเนี่ยมีส่วนสําคัญอะไรกับเล็บก็มีส่วนสําคัญในการสร้างเล็บช่วยให้เล็บไม่เปราะไม่แตกไม่หักง่ายถ้าเกิดคุณผู้หญิงท่านไหนที่เล็บยาวๆแล้วทาเล็บแล้วเปราะแตกง่ายแปลว่าร่างกายอาจจะต้องเติมโปรตีนเข้าไปนิดนึงเพื่อความแข็งแรงโปรตีนเนี่ยจําเป็นต่อระบบสืบพันธุ์ด้วยจําเป็นต่อการเติบโตของระบบสืบพันธุ์ทั้งชายหญิงเลย พร้อมช่วยพัฒนาระบบฮอร์โมนที่ควบคุมการเจริญพันธุ์เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรตีนเนี่ยตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยทีเดียวแม้แต่แบบปลายเล็บนะปลายเล็บปลายเส้นผมเนี่ยโปรตีนยังจําเป็นโปรตีนเนี่ยก็มีอ่หลายชนิดเนาะที่เราแบ่งเป็นชนิดหลักๆเนี่ยก็คือโปรตีนพืชกับโปรตีนสัตว์จากคิดที่แล้วให้ดูสไลด์นี้แล้วโปรตีนสัตว์เนี่ย ก็กดอะมิโนสมบูรณ์ครบถ้วนไขมันอิ่มตัวสูงคอเลสเตอรอลด้วยนะมีคอเลสเตอรอลแล้วก็ไม่มีไฟเบอร์มันก็ทำให้เพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจส่วนพวกโปรตีนจากกลุ่มเนื้อแดงเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็งลำไส้ด้วยอันนี้อ้างอิงมาจาก American Cancer Society guideline for diet and physical activity for cancer prevention ปีสองศูนย์สองศูนย์ส่วนโปรตีนจากพืชโปรตีนจากพืชเนี่ยโปรตีนอะมิโนสมบูรณ์ไขมันอิ่มตัวตม่มไม่สูงเหมือนโปรตีนจากสัตว์แล้วก็ไม่ที่สำคัญนะไม่ไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลโปรตีนจากพืชเนี่ยไม่มีคอเลสเตอรอลแต่มีไฟเบอร์ซึ่งช่วยให้ลำไส้เราเนี่ยขับเคลื่อนได้ดีเป็นประโยชน์ต่อโภรไอติกในลำไส้ทำให้ลำไส้เนี่ยเขาบอกว่า เป็นโรงพยาบาลของร่างกายถ้าเราลำไส้ดีเราก็จะไม่ป่วยบ่อยถ้าเราลำไส้ไม่ดีเนี่ยสามวันดีสี่วันไข้เดี๋ยวก็เจ็บออดอดแอดแอดเวก็ปวดหัวปวดตัวปวดตาปวดเล็บปวดปลายผมเกินไปลดความเสี่ยงโรคหัวใจด้วยโปรตีนพืชแล้วก็ลดความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ด้วยเพราะนั้นเนี่ยเลือกโปรตีนพืชหรือโปรตีนสัตว์ดีเนี่ยอยู่ที่ความ ต้องการของแต่ละบุคคลว่าต้องการเสริมบำรุงแล้วก็รับข้อดีข้อด้อยของแต่ละอย่างเนี่ยได้หรือเปล่าถ้าเกิดรับได้ก็รับประทานได้ถ้าเน้นอร่อยนะเราชอบกินนมถั่วเหลืองนมถั่วเหลืองอร่อยก็จัดแต่เราชอบกินแบบหมูสามชั้นหมูสามชั้นนี่ก็โปรตีนน้อยไขมันเยอะเราชอบกินเนื้อหมูเนื้อวัวอย่างเงี้ยเราก็จัดถ้าเกิดว่าเราเน้นอร่อย โปรตีนจากพืชเดี๋ยวเบนจะมาให้ดูโปรตีนจากพืชนะคะเพราะว่าค้อลดน้าหนักที่เบนอเอทนอยู่เนี่ยก็ามาจากโปรตีนจากพืชด้วยนะซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของค้อลดน้ำหนักเลยเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยต้องการโปรตีนใช่ไหมเราไอ้ครั้นที่เราจะไปต้มอ,อกไก่ทุกเช้าอกไก่วันละสามสี่ชิ้นแล้วก็ไปหาผักค้าสี ไปหาอะไรมาเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่สะดวกใช้โปรตีนจากพืชที่เป็นผงเนี่ยก็จะสะดวกกว่าแล้วแต่บุคคลนะถ้าเกิดคนไหนสะดวกก็ก็เอาตามที่สะดวกได้โปรตีนจากพืชช่วยอะไรช่วยลดคอเลสเตอรอลช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งเต้านมช่วยลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพุนช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจช่วยลดน้ำหนักแบบสุขภาพดีด้วย ป้องกันโรคเบาหวานลดอาการผิดปกติทางฮอร์โมนและประจำเดือนหมดก่อนไั้อันควรเคยมีเคสหนึ่งอันนี้ไม่ได้เคมว่าว่ามันเกี่ยวกันเขาอายุประมาณห้าสิบแล้วก็มาลดน้ำหนักพอลดน้ำหนักเนี่ยแล้วน้ำหนักลงเหมือนร่างกายเขาดีขึ้นลดแบบถูกวิธีนะคะสารอาหารครบๆผ้าหมู่แล้วก็แคลอรี่ไม่สูงน้ำหนักลงไปได้ประมาณสี่ห้ากิโลผ่านไปประมาณหนเดือนเนี่ย จากที่เขาประจําเดือนมาแบบหายไปแล้วประมาณสองปีเขาบอกว่าประจําเดือนกลับมาอีกครั้งมันมงบอกว่าร่างกายเขาดีขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่ามีความเป็นสาวกลับมาอีกครั้งหนึ่งเซ,ล,ซลล์เซลล์ร่างกายเนี่ยเด็กลงมีความเป็นสาวนะคะผิวพันณ์เปล่งปืัง่งลดระดับใบทองได้ด้วย ตรงนี้ก็โปรตีนเป็นส่วนประกอบของร่างกายต่างๆเนี่ยพูดไปแล้วเนาะกินโปรตีนมากขึ้นเท่าไรสําหรับคนที่อยากลดน้ําหนักเนาะลดน้ําหนักเนี่ยก็ต้องทานโปรตีนนะคะหนึ่งจุดสองถึงหนึ่งจุดหกต่อคูณน้ําหนักตัวเอาเบ้นตีเป็นหนึ่งจุดห้าแล้วกันนะคะจะได้แบบพูดเลขเดียวนะหนึ่งจุดห้าคูณน้ำหนักตัวนะแต่ถ้าเกิดว่า กินเพื่อบำรุงทั่วไปเนี่ยก็คือคูณ 1. หนึ่งหนักห้าสิบกินโปรตีนคูณหนึ่งก็คือกินโปรตีนห้าสิบวันไปห้าสิบกรัมต่อวันถ้าลดน้ำหนักอยู่ก็กินโปรตีนคูณหนึ่งจุดห้าบำรุงร่างกายกินโปรตีนคูณหนึ่งลดน้ำหนักกินโปรตีนคูณหนึ่งจุดห้าหนักห้าสิบคูณหนึ่งจุดห้าก็ประมาณเจ็ดสิบห้ากรัมต่อวันมาดูกันว่าไอเจ็ดสิบห้ากรัมต่อวันเนี่ยถ้าเราหนักห้าสิบ ขนิด70ก็คูณ1.5ไปเลยโปรตีนจากอาหารเนี่ยไข่ต้มหนึ่งฟองไข่ต้มหนึ่งฟองเนี่ยมีโปรตีนประมาณ6กรมัมนะไข่แดง2กรมัมไข่ขาว4กรมัมแต่ไข่แดงมีพวกวิตามินแลวก็คอเลสเตอรอลเด็กทานก็โอเคเลยแต่ว่าผู้ใหญ่อายุ30-40ขึ้นไปเนี่ยแนะนําให้เน้นไข่ขาวจะดีกว่านะช่วงลดน้ําหนักเนี่ยเมื่อกินโปรตีนมากก็จะทําให้อิ่มนะคงมวลกล้ามเนื้อได้ก็คือกล้ามเนื้อไม่หาย ไขมันลดไปโอเคนะส่วนนมนะคะนมหนึ่งกล่องเนี่ยมีโปรตีนประมาณแปดกรัมแล้วก็ถั่วหนึ่งถุงนะถั่วอบังเนี่ยถั่วอบังหนึ่งถุงเนี่ยมีโปรตีนประมาณสิบกรัมถั่วลิสงไม่ใช่แบบอ่าถั่วอบังนี่คือแบบแบบแบนๆเล็กๆนะก็ถั่วถุงก็ถุงถุงก็ค่อนข้างจะอ่าไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากอันนี้คือโปรตีนจากสันนะคะ ไข่ต้ม6กรัมนม1กล่อง8กรัมถั่ว10กรัมการ,าการคำนวณสัดส,ส่วนของโปรตีนเนี่ยและลดพลังงานจากแป้งและไขมันเนาะแล้วก็ปริมาณโปรตีนเนี่ยเป็นปริมาณโดยรวมที่เราควรรับประทานทั้งวันรับประทานโปรตีนสูงมากเกินไปมีผลเสียต่อไตหรือไม่ อันนี้ก็น่าคิดนะโปรตีนสูงกว่า1.5กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวัน,นยการศึกษาทางคลินิกนะมีการศึกษาทางคลินิกนะตรงนี้อ้างอิงนะ,ะข้างล่างเนี่ยอ้างอิง2 0ง5นะ Dietary Protein Intake and Renal no Function การศึกษาทางคลินิกพบว่ากลุ่มทดลองที่เสี่ยงต่อโรคไตอ้วนมีไขมันในเลือดสูงความดันโลหิตสูงให้รับประทาน อาหารโปรตีนเป็นเวลาหกเดือนนะคนที่มีความเสี่ยงต่อโรคไตนะที่แบบอ้วนมีไขมันในเลือดสูงเขาก็จะจับมาให้รับประทานโปรตีนหกเดือนด้วยกันหเดือนเพราะว่าไม่ทําให้ไตทํางานลดลงขนาดของไตและอัตราการกรองที่ไตย,ยังปกติไม่พบโปรตีนชนิดอะบูมินหลุดออกมาในปัสสาวะเลย ปัจจุบันยังไม่มีรายงานว่าการรับประทานโปรตีนสูงส่งผลให้ไตทำงานลดลงในคนปกติส่งผลให้การทำงานของไตเสียหายทั้งในผู้หญิงและผู้ชายที่สุขภาพปกตินะก็คือคนที่ปกติเนี่ยยังไม่มีรายงานว่าการรับประทานโปรตีนสูงเนี่ยทำให้ส่งผลเสียอะไรต่อไตอ่แล้วตรงนี้ก็คือการทดลองของกลุ่มที่ มีความเสี่ยงต่อโรคไตมีความเสี่ยงก็คือเขายังไม่ได้เป็นโรคไตแต่เขามีความเสี่ยงเพราะว่าเขามีไขมันในเลือดสูงแล้วก็ความดันโลหิตสูงเขาก็จับมารับประทานโปรตีนเลยหกเดือนทดลองดูนะเพราะว่าไตแล้วก็อัตราการกรองอยังปกตินะไม่พบโปรตีนในปัสสาวะโปรตีนชนิดอัมบูมินที่หลุดออกมาแปลว่าทานได้นะฮะอันนี้เป็นงานวิจัยนะโปรตีนนะคะก็คือผ้าเอก ของการลดน้ําหนักดีๆนี่เองนะช่วงปกติหนึ่งกรัมต่อน้าหนักตัวอย่างที่บอกช่วงลดน้ําหนักหนึ่งจุดห้ากรัมต่อน้ําหนักตัวนะฮะอันนี้พูดซ้ํสองครั้งแนละ้วก็คือหวังว่าจะแบบเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนจริงๆนะ,ะแต่ถ้าเกิดอยากเสริมสร้างกล้ามเนะื้อเห็นนักกล้ามไหมเพราะไกยเพราะกายเขาจะใช้โปรตีนคูณสองกรัมนะต่อน้ําหนักตัวนะปลาไก่ร้อยกรัมให้โปรตีนยี่สิบถึงยี่สิบห้ากรัม ก็คือประมาณยี่สบเปอร์เซ็นตหมูวาร้อยกร,รัมให้โปรตีนสิบห้าถึงยี่สิบกรัมนะน้อยกว่าปลาไก่อีกนะคะอัตราส่วนของโปรตีน,นะ,ะประมาณสิบ้าเปอร์เซ็นตระวังไขมันที่แฝงมาจากเนื้อสัตว์ไข่หนึ่งฟองโปรตีนหกกรมัมโปรตีนผอมนะ,ะกินโปรตีนแบบนี้จะผอมกินไข่กินปลากินไก่กินถั่วแล้วก็เต้าหู้นะะโปรตีนอ้วนอ่ากินโปรตีนแบบนี้จะอ้วนคือพวกเนื้อแดง อาหารแปรรูปไส้กรอกนะคะพวกเนี้ยอ้วนก็คือพวกแปรรูปต่างๆคือไส้กรอกเนี่ยมันมองไม่เห็นแล้วว่าเป็นเนื้ออะไรแต่เนื้อไก่เนี่ยเอามาปุ๊บอ่ะยังเป็นเนื้ออยู่เนื้อปลาเอามาปุ๊บเป็นเนื้อปลาอยู่แล้วไส้กรอ,อกปลาอย่างเงี้ยไส้กรอ,อกไก่คือมันแปรรูปมาแล้วก็จะผ่านพวกกระบวนการเครื่องปรุงพวกอ่ากระบวนการอะไรต่างๆนะเป็นโปรตีนอ้วนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกทานโปรตีนเนี่ยก็ต้อง เลือกฐานให้ดีนะวันนี้ก็เรื่องโปรตีนเนี่ยก็จุกๆไปเลยนะฮะเนี่ยโปรตีนพืชกับโปรตีนสัตว์เอ่เลือกเอาให้ดีนะอ่าสำหรับใครที่อยากให้เบ้นเนี่ยเทนเอ่อลดน้ำหนักหรือลดไขมันให้ก็ติดต่อ0969259236ได้เลยแล้วก็อ่าลายกระเปิร์เนี่ยก็ใช้อันเดียวกันนะ ก็จะใช้มิวรีเพสเมนแล้วก็ใช้โปรตีนนะคะปรับอาหารนะปรึกษาฟรีนะส่วนค่าอาหารเนี่ยปรับตามงบได้ของแต่ละบุคคลนะสามารถปรึกษาก่อนได้วันนี้ก็จบเรื่องของโปรตีนเพียงเท่านี้พบกันใหม่ ep หน้าสวัสดีค่ะ